สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องสาวดอยสตอรี่อีกหนึ่งคลิปนะคะ โอ้ย ลุกออกมาจากกี่ทอผ้า เดี๋ยวสาวดอยจะพาแอ่ว พาเลาะ สาวดอยจะพาไปที่ไหน ตามมาเลยจ้า โอ้ย พาเลาะ พาเลาะ เลาะอีหลี เลาะจริงๆนะ เดี๋ยวจะเลาะไปเรื่อยๆ เรื่อยๆเนาะ นี่ปิดประตูบ้านตัวเองก่อน เดินค่ะ เดิน ไม่ไหว ไม่ไหว นี่พาเลาะดูไร่ดูสวน <laughs> ไม่ได้ดูไร่ดูสวนหรอก ข้างบ้าน ก็ดูไปเรื่อยๆ เดินไปนะ สาวดอยจะเดินถือกล้อง เดินถือกล้องไปมันก็อาจจะมือไม้สั่นนิดนึง ไม่เป็นไรนะ เพราะว่าเราเดิน ให้มือเรานิ่งๆ เต้นไปด้วย อยู่ข้างบ้าน ไม่รู้ เดี๋ยวเราแวบเข้าไป แวบเข้าไปหาแม่อุ๊ ทำอะไรเนาะ แม่อุ๊มานั่งตัดของ เดี๋ยวเที่ยวบอกอุ๊ทำไม สิก็ได้เช้ายี่แด กินง่ายอยู่ง่าย เดี๋ยวหากับข้าวซื้อเอา นี่ อุ้ย เลาะ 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 เลาะมาเรื่อยๆ อันนี้ก็เป็นโกดัง โกดังเอาไว้เก็บหอม เวลาเขาถอนหอมแดง หอมกระเทียมมา เขาก็ถ้ายังไม่ขายสดก็เอามาห้อยไว้ หรือว่าเอาพันธุ์ ซื้อพันธุ์มา อันนี้เรามาบ้านของอันนี้เนาะ โอ้ มาดูนะ มาดูนะ ทอผ้า ทอผ้าเนี่ย มานั่งทอผ้า ถุงย่ามเจ้าข้าเอ๋ย มาอีกแล้วถุงย่าม วันนี้เราดูลายมันสวยดีนะ ไหนดูซิ ดูซิ ดูลาย ดูลาย ไอ้ยะ ลายอะไรเอ่ย เป็นแม่ทำไมเลยนะ ปะแคนเดาหลีเพลา ไอ้มีเซนหลีเพลา เพลาเวเลเนาะเทเนาะ อนุจีเว้นหนึ่งไอ้ทายะ อ๋อ อ๋อ นะ ทายาพลี ตอนนี้กำลังทอสายอยู่นะ ตรงตัวเนี่ย ตรงตัวถุงย่ามอะ เสร็จละ อันนี้ก็มาช่วยทอ อันนี้ฝ้ายก็ไม่ใช่ฝ้ายอันนี้นะ แต่จะเป็นฝ้ายเป็นดิ้นไหมประดับ เราจะเรียกไหม อันนี้เป็นการทอแบบคนกะเหรี่ยงนี่ รู้สึกว่าคนนี้ก็จะเคยเป็นนางเอกคลิปให้สาวดอยไปแล้วสองสามคลิปแล้ว <laughs> วันนี้ เอามาอีกคลิปหนึ่ง <laughs> ดูบ้านตรงนู้นก็ โอ้โห ไก่ ดู แก้วมังกรระยงระเยง อ่ะ เลาะ วันนี้เก็บละ เก็บได้ลูกหม่อน แค่นี้พอ หมดละ นี่ มาดูหลังบ้าน <laughs> มีอะไร ใบผักชีใบเลื่อยเอ้ยเนาะ ปะพอเดินมาทางนี้แล้วก็เดินออกทางนี้ พืชผักสวนครัวรั้วกินได้วันนี้เรามาเลาะชมแถวในบ้านนะไม่รู้บ้านเขาบ้านเรา เอ้าอันนี้เขามีศาลพระภูมิด้วยแฮะ ปกติก็แถวทางบ้านนี้เขาก็จะไม่ค่อยนิยมกันเท่าไหร่เนาะ แต่ก็แล้วแต่ว่าแต่ละคนแต่ละบ้าน ปะเลาะพาเดิน พาเดินพาเลาะพาแอวไปเรื่อยๆตอนนี้ก็กำลังจะเดินกลับบ้านนะเตียวกลับบ้านกันเตียวกลับบ้าน แล้วก็เดินไปนี่อันนี้ก็ยังอยู่ในโซนหน้าบ้านของน้าสาว ก็ นี่แหละ ตามนี้ตามที่เห็น บรรยากาศรอบบ้านนี่ มีนะไอเขาเรียกว่าอะไรนะต้นเพกานี่มันขึ้นดีดีนะเก็บกินยอดอย่างเดียวใกล้ถนนเก็บไว้ไม่ได้ ตะไคร้กำลังสวยแต่ของหน้าบ้านสาวดอยสาวดอยว่าจะลงปลูกใหม่ยังไม่ได้ลง นี่อะไรวะผักเสี้ยนผีใช่ไหมผักเสี้ยนผี ป่ะเดิน อันนี้ดอกไม้นี่ต้นส้มปล่อยก็จะยังมีอยู่ตรงจุดเนี้ย ส้มปล่อยก็ยังมีอยู่ แล้วดอกอันนี้อะไม่รู้ว่าบ้านอื่นเขาเรียกว่าดอกอะไรป่ะเดี๋ยวสาวดอยพา นี่ ดอกเกตถวานะถ้าเป็นบ้านสาวดอยไหนๆก็ไหนๆเอามา เก็บเอาซะเลยนี่หอมด้วยนะดอกเกตถวาเนี่ยหอมมาก นี่เดี๋ยวเลาะมาทางนี้ก็แล้วกันเราจะไม่เลาะไป ดูโอ้โห ตะไคร้ ลุงลังทำแทนรั้วได้เลยส่วนมากที่นี่เขาเวลาปลูกตะไคร้เขาก็จะปลูกอย่างนี้แหละปลูกล้อมรั้วเหมือนคือจะเอามาแทนรั้วก็เหมือนที่สาวดอยปลูกไว้หน้าบ้าน ก็คือเอามาแทนรั้วไปเลย ช่วยกันแบบไม่ต้องทำรั้วให้เหนื่อยนี่ดอกอะไรเอ่ย บ้านสาวเรวดอยก็เรียกดอกอะไรนะ หงอนไก่หงอนไก่อีกสายพันธุ์หนึ่ง หงอนไก่จะมีอีกสีหนึ่งที่อีกสายพันธุ์หนึ่งอันนี้ก็จะเป็นสายพันธุ์ที่มันจะเป็นแบบนี้แหละมันจะไม่อันนี้ไปกว่านี้ แต่ว่าจะมีอีกอย่างหนึ่งที่เป็นสีแดงๆหงอนไก่อันนี้ชะอมมา โอ้มาตรงเนี้ยของกินเพียบ นั่นหรอนั่นหรอปะ ทักทายเพื่อนบ้าน ใส่มึงบ่ อันแกกันหรอ คุยกันเถอะก็บองเขาเลย เอ๊ะมาโอ้ได้วันนี้ นะทักทายพูดคุยกับเพื่อนบ้านไปด้วยนี่ อันนี้ก็บ้านของเพื่อนบ้านอีกคุ้มหนึ่งที่อยู่ติดกัน อ้ายขนุนเน่าหล่น ดูมันหล่นเน่าเฟะ นี่ขนุนต้นนี้เป็นสายพันธุ์ <laughs> big size แต่ตอนนี้หมดละ เหลือแค่นี้ นี่ต้นบุกเบือ อยู่ตรงนี้กลับมาถึงต้นกล้วยบ้านของสาวดอยเอง ตอนนี้เราอยู่ในหลังบ้านเนาะ เดินกลับมาหลังบ้าน ต้นฝรั่งขี้นกนี่ก็ตัดทิ้งแล้วก็เหลือแค่นี้ป่ะ นี่เดิน เห็นไหมเราเดินกลับอันนี้บ้านน้องชาย บ้านน้องชายที่ไม่มีใครอยู่บ้านเนี้ย เดินไปเดินไป ดูใต้ถุนบ้านก็จะมีเปลผูกอยู่ผูกไปผูกแล้วก็ใครอยากมานอนตอนไหนก็มา โอ้โห ตอนนี้หลังบ้านอีแม่รกมาก ไม่กล้าจะเข้าเลย สงสัย ดูสิเนี่ย โอ้โห ไม่กล้าหมุนเข้าไปเลยจะเอาตรงๆเถอะ รกอย่างแหงเนาะ เสียงเด็กๆก็เล่นกัน เล่นอะไรกันเนาะ อ้าว โอเค ดู หลัวของอีแม่ก็คนบ้านนอกเขาส่วนมากก็จะชอบใช้ฟืนก่อถ่านเนาะ แล้วก็อันนี้เป็นไม้ลำไยป่ะ ทีนี้เราต้องหมุนไปนิดหนึ่งละอ่ะ หมุนเดินซอกแซก อ้าว ไม่ค่อยได้ลุกออกจากกี่ทอผ้านี่แกมาฟันมาถล่มตอนไหนแล้วเนี่ย เนาะ เกลี้ยงละ เราคนไหน เชียร์เราเนาะ อ่ะ ทักยายหน่อย เชียร์เลยเนาะ ซื้อพริกหนุ่ม ขี้เชยมันได้ถอนเถอะหรอ
ทานทองก้อย
ถามยาย ยายบอกไปซื้อพริก บอกจะเอาไปตำกับอะไร แกบอกจะเอาไปตำใส่เห็ด นี่ อันเนี้ยมันล้มลงไปแล้วฝรั่งขี้นก โอเค ปะ ตอนนี้อันนี้ โอ้โห แกมาฟันมันล้มโค่นวันก่อนนี้ยังรกรุงรัง โอเค ไปเลยค่ะ ตอนนี้ก็กลับเข้ามาสู่บ้านของเราแล้วนะคะ ดู โอ้ดูเด็กๆ เด็กบ้านนอกวิ่งไล่จับกัน นี่ อยู่ตรงนี้ โอ้ย โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไป ขอบคุณทุกเมนต์ทุกไลค์ทุก Subscribe ทุกการแชร์ค่ะ สิ้นเสมอแล้วเจอกันใหม่ บายบาย